พูดก่อนนะ ก็สวัสดีครับ <coughs> ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่กันนะครับ เป็น คนที่รักในการถ่ายภาพเหมือนกัน ซึ่งผมก็จะ บอกเกี่ยวกับตัวผมเลยว่า ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมชอบถ่ายภาพมาก
อืม
แล้วก็คือเวลาไปไหนเงี้ย ผมเป็นคนที่พอเห็นอะไรเงี้ย ผมก็ชอบถ่ายเก็บไว้ใช่ครับ
ถ่ายถ่ายเก็บไว้
ซึ่งผมเชื่อว่าพี่ก็เป็น
เป็นเป็นครับเป็น
อ่าแต่แต่ว่าในความรู้สึกผมอะคือเมื่อใครได้เห็นภาพของเราแล้วเนี่ย คือ สมมุติเราถ่ายไปความรู้สึกของเรามันอาจจะรู้สึกอย่างเงี้ย แต่ พอใครได้เห็นภาพเนี้ยเขาอาจจะรู้สึกต่างจากเรา
ครับผม
ซึ่งผมก็เชื่อว่าเออมันต่าง ต่างความคิดเออเวลา ต่างความรู้สึกเวลาใครเห็นอะไรเงี้ยมันก็มันก็แล้วแต่คนที่คนจะมองคนเราจะสื่อภาพอย่างนี้ไปได้ยังไงเพื่อให้เขารู้สึกตรงกับเรา
อืม
ซึ่ง ผมก็อยากจะถามพี่กันว่าส่วนตัวพี่เป็นคนชอบถ่ายภาพอยู่แล้ว ผมก็อยากจะถามว่าเราต้องมีความรู้อะไรไหมหรือว่าเทคนิคอะไรไหมในการถ่ายภาพ อย่างเงี้ยครับ
การถ่ายภาพมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยเพราะว่าถ้าไม่ชอบจริงเราก็คงไม่แบกกล้องไปทุกที่เพราะมันก็หนักใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
มันก็ต้องมีความรู้พื้นฐานนิดนึงถ้าหากเราจะใช้ ดี เอส แอล อาร์ หรือกล้องใหญ่ที่ไม่ใช่
อ่า
iPhone
ฮะ
อ่าเราก็ต้องรู้พื้นฐานนิดนึงเวลาปรับเราจะได้นี่ได้
ฮะ
แล้วก็วิธีการวางในกรอบการให้มันอยู่ตรงนี้มันจะดูเด่นตั้งตั้งอย่างนี้ยังไง
เหมือนแล้วมันเราก็ต้องโฟกัสด้วยป่ะพี่
ใช่
แล้วถ้าสมมุติแบบมันมันมันก็บ่งบอกได้ถึงคนละสไตล์ป่ะครับเวลา
ครับผม
แล้วแล้วไอ้อย่างอ่ะอย่างสมมุติ บางคนเนี้ยถ่ายถ่ายเก่งก็จริงถ่ายแสดงอารมณ์ออกมาแล้วมันมันก็ต้องมีส่วนเกี่ยวกับอ่ะอย่างผมเนี้ยถ่ายออกมาปั๊บผมเอาภาพเนี้ยเราอยากให้อารมณ์เนี้ยเราก็เอาไปแต่งก่อนอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ทำได้ใช่ไหมครับ
ทำได้ครับ
อืม
แล้วส่วนมากก็ส่วนมากก็ถ่ายเสร็จแล้วก็เอาไปแต่งใช่ไหม
ก็ส่วนมากก็อย่างนี้แหละเพราะมันจะสวยมันจะ
ใช่ อืม
มึงบอกบางครั้งอารมณ์ความรู้สึกเราเศร้าเรา มีความสุขเราเสียใจเงี้ยเนาะเราเหมือนแบบ